เกิดอะไรขึ้นเพื่อนรักเพชรกรุณพลน็อต วรฤทธิ์ฉะกันเดือดปมวัคซีนโควิด -19 อยู่ดีๆเพื่อนรักคู่ซีอย่างนักแสดงหนุ่มเพชรกรุณพลกับพิธีกรนักแสดงชื่อดังน็อต วรฤทธิ์ก็ฟาดคอมเมนต์ใส่กันแบบดุเดือดใน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับปมเรื่องฉีดวัคซีนที่คิดต่างงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีการแตกคอหักกันระหว่างเพื่อนหรือเปล่าโดยสาเหตุจุดเริ่มต้นเริ่มจากที่น็อต วรฤทธิ์ได้แชร์โพสต์ข้อความที่มีการพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 มาจากเพจ Facebook รายหนึ่งที่ให้ข้อมูลเรื่องวัคซีนกรณีที่ไม่ปล่อยให้เอกชนซื้อวัคซีนเองเพราะเอกชนไม่กล้านำเข้ากังวลเรื่องการมีผลข้างเคียงแต่รัฐบาลมีการไปจัดซื้อในรูปแบบ Emergency Use ที่มีการตรวจสอบขั้นต้นว่ามีผลข้างเคียงที่ต่ำและหลังจากที่น็อต วรฤทธิ์ได้มีการแชร์โพสต์เพจดังกล่าวด้านเพชรกรุณพลก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่านี่คือสักแต่ว่าเขียนเอาใจรัฐบาลใช่ไหมพร้อมกับเขียนแจกแจงข้อมูลเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด -19 แบบละเอียดก่อนจะปิดท้ายว่าเข้ามาเสือกแค่นี้แหละนะและน็อต วรฤทธิ์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าเรื่องของกูแต่ก็ยังไม่จบพอเพชรกรุณพลก็เข้ามาสวนกลับอีกว่าแต่เรื่องของมันปลอมอ่ะด้านน็อต วรฤทธิ์ก็เข้ามาฟาดกลับอีกครั้งว่าก็แล้วแต่มึงจะคิดนี่มันเรื่องของ ฟากเพชรกรุณพลก็เข้ามาบอกอีกว่าคือกูไม่ได้คิดไปเองไงมันมีข้อเท็จจริงและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับไม่ใช่มโนแบบบทความที่เขียนไว้หลอกคนแต่ก็เลือกที่จะเชื่อในแบบมึงเอาข้อมูลมาให้เพิ่มเท่านั้นแหละเวลาไปคุยกับใครจะได้ไม่อายเวลาเขาตอบกลับมาทางฝั่งน็อต วรฤทธิ์ก็เข้ามาตอบแบบสั้นๆว่าขอบคุณงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนรักคู่ซีคู่นี้จะแค่แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นกันหรือทะเลาะแตกหักเรื่องวัคซีนหรือเปล่าคงต้องจับตาดูกันต่อไปแต่ล่าสุดน็อต วรฤทธิ์ก็ได้ลบโพสต์ที่แชร์ดังกล่าวรวมถึงคอมเมนต์ทิ้งออกมาจาก Facebook หมดแล้ว